เดี๋ยวอยู่สปอร์ต
ครับ จิ๊บ Channel ครับ
เปิดไทยคนน่ะ
สวัสดีครับ ลุงซีซาวครับ
นี่
เย็บ เย็บ
ครับ
เย็บให้หน่อย
ครับ เป็นคนปิ้ง
ครับ
นี่
เย็บ เย็บ เย็บให้
หมูหันครับ
นี่ นี่
กินหมูหันเด้อมื้อนี้ครับ มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ
ตัดต่อนานนะกว่าจะได้ดู
ถ้าถามว่าใจจริงอะ ถ้าไม่ไปด่วนรอเขาน่ะ มันก็จะได้หมูแบบกรอบคือดีอยู่ดอก <laughs> ไปนั่งรอเขาเนี่ย
จิ้ม
น้ำจิ้มด้วยพี่น้อง
มา มาครับ จวดจวดครับ
นี่ จวดเลย จวดเลย
อันนี้ราคาจักบาทนะ ราคาจักบาทนะท่าน
1,200 ครับ
1,200 นี่
ก็เริ่มกันนะเนี่ย
ก็ร้อนคือกันนะเนี่ย
ไหนบอกว่าเอาไว้ก่อนให้มันกรอบ
อีกครึ่งหนึ่งจะกรอบพอดีครับ ไม่ไหวแล้วครึ่งเนี่ยมันหอม มันยังไม่หายร้อนเลย โซโล่ก่อนเลยอะ จวด จวด เอาเลย หั่นแบบไม่มีที่ว่าคั่นกระดูกเนี่ย เซียนขนาดไหนอะ
ไม่มีเสียงกระดูกเลย
ไม่มีเสียงกระดูกอะ คือเข้าร่องเปี้ยๆ เลยเด้
เชฟส่งมาจากอุทัยธานีเลยเชฟนี่
แม่เราจะกินแล่แต่หนังเหมือนดาราก็ไม่ได้ เพราะเราก็ต้องกินเนื้อมันดา อย่างดาราเขากินก็กินแต่หนังไงแม่ เขาไม่กินเนื้อเหมือนเองหรอก
ไก่ปิ้งไปก่อนพี่น้อง
ใช่ครับ อันเนี้ยเขามีคนมาสั่งไว้ เขาจะย่างตัวสุดท้ายแล้ว
พอดีชิมมึง นั่งรอ เฮ้ย
เขาเลยรับคิวให้
จัดไป
ไม่ได้ครับ
เขาใหญ่ตัวนี้เขาปิดร้านเลยครับ
น้ำจิ้มครับ น้ำจิ้ม
จัดไป
ครับ นี่ครับ
ไปดูน้องเลย ไปหาน้อง น้องมาเนี่ย น้องหายป่วยยัง
ใจไหม
ลุงโน้ตปิดน้ำปั่นกินนมชงอยู่ไหม
ใจไหมเพื่อน
กินของอะไรนั่นหนู
จัดไป
นมลูกของอะไร ดูมิ้วไหมอันนี้กินอะไร
จิบกับซีเกต
ทานครับ
เอาดาว กับซิเกต จัดไป
กับซีเกตสองถุงครับ
เหลือเป็นกล่องเลยดิ ให้ลูกกินนมกล่องเลยเสียดาย
หลาย
นั่นเดียว แกก็เหลือนมชงดิลุงโน้ต
กินนมโรงเรียนแล้วว่านมนี้ไม่อร่อยเลย
แต่อันนั้นกินแต่นมช็อกโกแลตโอ้โหกินยากไม่มีช็อกโกแลตจะร้องหมดคืน หลาน
ไอ้สองคนนี้นมหวานมันบ่กินเลยบัดนี้
เนี่ยเรียกลุงนะนี่ น้องสาวสวย
เออ
ครับ
รักครอบครัวทันทีเลย
เรา
รักครอบครัวทันทีเลย
ไป จัดไปครับ
กินไหม กินหมูไหม หนูหายป่วยยัง ฮะ
เฮ้ยกินหมูไหม
ไปดูน้องน้องหายป่วยยัง ยังเลย
มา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  มาเซ็นวันครับ
หมู หมูหมูย่าง
เนี่ยดูสภาพลูกผมไปแล้วผมจะไม่อยู่บ้าน เมื่อวานเนี่ยหนักเลย แม้กลับมานี่อย่างก็ลำยองอ่ะ ผมก็เซอะกระเซิงน้ำไม่อาบเดินกันเซอก็ดีนะที่ผมมาทำงานผมยังดูดีหน่อย แต่วันไหนผมอยู่ผมคงสภาพอย่างนั้น
สับไปเรื่อยๆครับ
แม่มา แม่
จะนั่งอยู่ในรถ
เรียกแม่มากินหมูด้วย ด้วย ด้วยแม็กเรียกแม่ไหม นี่หลาน ด้วย
จ่าย
หรือว่าเรียกแม่มากิน นี่จัง นี่ยังหันไม่ถึงครึ่งตัวเลยนะนี่
กินหมดนะ
ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อันนี้น้ำจิ้มเขาแถมให้ แม่
ฮะ
น้ำจิ้มเขาแถมให้
เขาแถมให้2 ขวดแต่บอกว่าขอน้ำจิ้มเยอะๆได้ไหมครับโอ้ป้าแถมให้3 ขวดเลยนาย
ว่ะ
จักอร่อยไม่รู้
คืออยู่
น้ำจิ้มมะขามเปียก
มันไม่เปรี้ยวโพด เจ้าเปรี้ยวโพด ไม่อร่อย
มีดไม่เข้านี้ มดเลย มดกลมเลย ไม่ใช่มดคมหรอก คือกลัวฟันแล้วมันหล่นร่อง แบ่ง เมียลุงไม่มา ฮะ
ครับ
เมียไม่มาเนี่ย
ชอบปิ้งเยอะ
นะครับ กินหลังกองเด้อ
พระที่มานั่งฟิวด้วยหน่อยโอ้บ่ได้
เอ็งเอาไปให้เมีย ไอตอนแรกก็ถามไม่เอากันดอกพอสักพักนึง จะมาแย่งกันใหญ่เลย มาแย่งเมียอีก
เนี่ย
แค่เนี่ย ไอ้หมู8 กิโลแจ็คมันจะพอนิ้วโป้งไหมหรอ
เอาอย่างไปคลิปยัง
ยัง
ออกไป
อาบน้ำแล้ว มันฉลากใหม่หรือว่ามันไอ้นี่เนี่ย
ได้
ฉลากใหม่
เฮ้ยสุดยอด
ฉลากใหม่หรือรถใหม่
รถใหม่ฉลากใหม่ครับฉลากใหม่
เหรอ
หอมดิ
มา
มันก็มีขมเดิมเป็นธรรมดาใช่ไหม
โอ้ยเรื่องปกติเอาย่างเองต่อเนาะ
อืม
เองไม่ได้มีของขลังที่เขาเนาะ
ใช่เด็ แม่ใช้เลย กากมะพร้าวกากตาล
ก็เริ่มกันแล้วเนี่ย
อืมนะ
เฮ้ย
อีสานพาแซ่บครับอีหลีครับ แซ่บอีหลี
ก็มันง่ายนะ
หมาหันครับ เอาหมู
หอมลืมเลย
ตัด พอแล้ว แต่ถามว่าคนเห็นเขาก็คิดชาติที่ว่า
เดี๋ยวเอาข้าวไหม
ไม่ หยอกหยอกหยอกผมหิวเดี๋ยวอิ่มแล้วผมก็ไป
ดาเจจะไม่มาเลย
ยัง มาไหมเนี่ย
ครับพี่น้อง แซ่บครับคลิปนี้
ไม่ได้ทำโมแม่
แซ่บมาก
คือน้ำจิ้มเขาอร่อยดีเลย
จบ
เนาะ คือยุ
ครับผม
เอาเนี่ย
ครับขอบคุณนะครับ คลิปนี้แซ่บมากครับ
ยัง
ฝากกดไลค์กดแชร์
ไก่ย่างอายเลยแหละ
กดติดตามผมนะครับ
ยังอยู่โรงพยาบาลอยู่ครับ
ไม่น่าซื้อไก่ย่าง
คลิปนี้สวัสดีครับ
ซื้อไก่ย่างมาอายเลย
แซ่บมาก
มันหายแล้วรอแต่ เลือด
ไอ้มาดิแบบนี้